กองบังคับการควบคุมที่ สาม กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พร้อมด้วยหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ แถลงผลการตรวจยึดยาบ้าจำนวน ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน เม็ด ในพื้นที่อำเภอปากชม จังหวัดเลย สืบเนื่องจากกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์เก้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ได้รับแจ้งว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดในพื้นที่อำเภอปากชม จึงได้บูรณาการกับเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคง พบรถกระบะต้องสงสัยที่มุ่งหน้าไปยังอำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี และคนขับนำรถคันดังกล่าวมาจอดอยู่บริเวณกระท่อมไม่มีเลขที่ในพื้นที่บ้านโนนสูงใหม่ หมู่ที่ สิบห้า ตำบลบ้านหยวก โดยพบกลุ่มบุคคลกำลังขนสิ่งของบางอย่างลงจากรถ เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าตรวจสอบ แต่เมื่อผู้ต้องสงสัยเห็นเจ้าหน้าที่ได้อาศัยความมืดวิ่งหลบหนีไป จากการตรวจสอบพบยาบ้าบรรจุอยู่ในกระสอบ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน เม็ด พร้อมกับกระบะหนึ่งคัน และโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่อง ส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป